หลวงกิตทำอะไร
อ๋อ วันนี้ว่าดิออกไปเปิดตู้เย็นเมื่อกี้ เห็นผักบุ้งนี่มันกำลังจะเอามาแช่ไว้ 2 วันแล้วนะ ซื้อมาจากตลาด ซึ่งหลวงกิตว่าอีทำเมนูไรดีไอ้ เดี๋ยวจะสอนทำวิธีทำผักบุ้งไฟแดงแบบบ้านๆ ให้เลยนะ ผัดผักบุ้งเลย เมื่ออันนี้ก็ได้ความรู้มาอีก ไปดูคลิปก็มา นี่ ก็เอามาปรับใช้ได้ไม่พรือไม่พรือนะ เขาว่าวิธีเด็ดผักบุ้งนะ ทำผักบุ้งไฟแดงนะ ก็มีคลิปก็สอนบอกว่าเวลาเด็ดนะ ให้เด็ดสามตอน สามข้อพอ ข้อที่ 1 ประมาณนี้นะ ไม่ใช่มีด้านนะ ข้อที่ 2 อ่ะ ให้ติดใบหนึ่งเนี่ย แบบนี้นะ ข้อที่ 3 เนี่ยก็แบบนี้ นี่นะ ส่วนไอ้ข้อที่ 4 ที่ 5 นี่เขาบอกว่าไม่สมควรเอาหรอก ตรงเนี้ยมันก้านมันแก่แล้ว กินก็ไม่อร่อยว่าแบบนั้น เด็ดแต่ใบได้แบบเนี้ย อันนี้เอาออกนะ นี่คือวิธีการนะ มาเริ่มจากที่บอกนะ เอาอีกที อีกทีนะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นะ ข้อนี้เรา มันเห็นไหม แก่แล้ว เอาแต่ใบ นี่เอาแต่ใบ นี่เทคนิค เขาว่าเทคนิคพันนี้ หลวงกิตฟังเลย มันเข้าท่าจริงนะ เข้าท่าก็ลองทำดูสูตรของเขานะ วันนี้ลองเลย เห็นไหม ข้อที่ 4 เนี่ยเห็นไหม เหนียวแล้ว แต่เหนียว ถ้าเปื้อนๆ เหนียวก็แนะนำให้เอาแต่ใบพอนะ ทำผักบุ้งไฟแดง นี่ เด็ดหนึ่ง สอง สาม อันที่ 4 เอาแต่ใบ อันนี้ทิ้ง แล้วแต่นะ แล้วแต่เพื่อนนะครับ แล้วแต่เพื่อนทำนะ อันนี้แนะนำ แนะนำ มาดูวิธีการเด็ดไปเรื่อยๆ ครับ ไอ้ข้ออาจจะสี่ข้อก็ได้นะ เพื่อนๆ นะ มันอยู่ที่เราพิจารณาเองว่าตอนเด็ดมันอ่อนยัง เนี่ย อันนี้แน่ๆ น่าจะไม่พลาดแล้วแหละ นี่ อันนี้สองกอ วิธีการเด็ดผักบุ้ง อันนี้เราไม่เอา อันนี้แก่ เดี๋ยวไปเอาล้างน้ำสะเด็ดร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปสะเด็ดน้ำ ตั้งสะเด็ดน้ำไว้ ทีนี้มาเตรียมขั้นตอน ทีนี้มาเตรียมเครื่องที่ทำ เตรียมพริกไว้แล้วนะ พริกจินดานะ แล้วก็กระเทียม ขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้คือเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวช้อนหนึ่งนะ 1 ช้อนโต๊ะ นี่ 1 ช้อนโต๊ะ นี่ ลงไป นี่ แล้วน้ำมันหอย น้ำมันหอย น้ำมันหอย 1 ช้อนนะ 1 ช้อนโต โอเค ใส่ ผงชูรสสักนิดนะประมาณนี้ แต่มันอย่าใส่มากเลยนะ แต่ถ้าเกิดใส่มากก็ไม่ห้าม นะ อย่างนี้ลองคิดใส่แค่นี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ มะนาวเพิ่มความกลมกล่อมใส่สัก ถึงโล สูตรนี้นะใส่มะนาวกัน บีบลงไป นี่ เอาแค่นี้พอแล้วก็กวนให้เข้ากัน
ใส่น้ำตาลทรายไหมอ่ะ
น้ำตาลทราย
อืม
น้ำตาลทรายกันครับถ้าว่าใครชอบหวานก็ใส่ตามความต้องการแต่ว่าตามสูตรเลยนะ1 ช้อน ครึ่งช้อนครึ่งช้อน ถ้าช้อนโตเราไม่ใส่นะเราใส่แค่นี้พอเอาแค่นี้พอ นะ ใส่หมักเดี๋ยวหวานแต่ถ้าชอบหวานใส่ตามที่ต้องการเลย เส้นแหลกกวนเข้าไปนี่สูตร นี่ ลองไปทำได้นะ ได้แล้วก็เปลี่ยนมานี่อีกทีหนึ่ง กระเทียมกระเทียมกระเทียม เป็นกระเทียมเทลงไปเลยนี่ นะแล้วก็ทุบก่อน ก็อีซับกระซับได้เลยนะ ครับ เอาเป็นว่าพอประมาณนะ เอาพอประมาณ เสร็จแล้วเราก็มาเอาเปลือกนี้ออกไป เห็นไหมเนี่ยเปลือกออกไป ใส่เตรียมไว้ นี่ ที่คาดไม่ได้ต้องพริกนะพี่น้องนี่ พริกนี้ก็ทุบปอแตกปอแรกๆนะอย่า เอาไปเก็บ ได้พี่น้อง นี่ ตกลงเนี่ยเตรียมมาเรียบร้อยแล้วอันนี้สะเด็ดน้ำเลยนะเพื่อนนะแล้วก็เทลงไปเลย นี่ นี่เทลงไปเลย พอเทเสร็จแล้วเรา ปรุงก่อนลงกระทะเลย นะนี่ใส่ลงไปเลย ใส่ เนี่ยใส่ลงไปเลยใส่ลงไป นี่ เอาหมดเอาหมดเสียดายเสียดายเสียดาย เสร็จแล้วครับ ใส่พริกลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ กระเทียมนะใส่กระเทียมลงไป ที่ขาดไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ก็คือน้ำ ใส่สักช้อนโตนี่แหละนี่ สักนิดก่อนสักนิดก่อนโอเคนะ ได้เพื่อนๆเลยไปเลยวิธีการทำเปิดขึ้นแล้ว ใส่น้ำมัน
ใส่
ใส่น้ำมันพอนี้ครับ พอนี้กับพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย โอเคได้สุกแล้ว นะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเลย นี่ ผักบุ้งไฟแดงกับหลวงกิตติกับพี่น้อง นี่ ว่าหลวงกิตราชาเรือนะลาวเลยตอนนี้
หลวงกิจกินอะไรนั่นน่ะ
พิซซ่ามาแล้ว ข้าปากพอดีเลย ทำผักบุ้งไฟแดงกิน น่ากินไหม น่ากินไหม
น่ากินเนาะได้ข้าวต้มสักถ้วยอ่ะดีเลย
นี่แหละลูกกินตำเทศเมื่อกี้เจ้ามาไม่ทัน เดี๋ยวตำไปเลย นะไปเลยวิธีการตำไป